เอาเลยครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่ผมนายมันม่วงคนดีคนเดิมอีกเช่นเคยนะครับคุณผู้ชมฮะโดยในวันนี้นะครับคุณผู้ชมนะฮะเราก็มาอยู่กันในเออ map ที่มีชื่อว่าเออ Escape นะครับ Prison อะไรสักอย่างนะฮะคุณผู้ชมก็นั่นแหละครับนี่ออกจากคุกฮะง่ายๆเลยไม่รู้ผมเคยเล่น map นี้ไปหรือยังนะถ้าเล่นไปแล้วก็ขอประทานอภัยคนดูด้วยแล้วกันนะครับก็ถือซะว่าเออมาเล่นอีกรอบแล้วกันนะเพราะว่าไม่ได้เล่นนานไงลืมแล้วลืมแล้วอันนี้เราก็เออเริ่มเล่นใหม่นะคุณผู้ชมโอเคเริ่มเลยดีกว่า อุ้ยตำรวจเขาคุยกันว่ะคุณผู้ชม ไหนคุยอะไรกันขออ่านหน่อยสิ อ้าไกลไปมองไม่เห็นนะคุณผู้ชมงั้นเราไปไปเลยดีกว่า แล้วไปไง โอ้ อู้ ถามจริง โอ้โห มึง โหใกล้ขนาดนี้ยังไม่เห็นอีกมัวแต่คุยกันไงโอ้โหนะฮะคุณผู้ชม นี่แหละฮะคุณผู้ชมเวลาเรามีงานเราก็ต้องทำงานนะคุณผู้ชมไม่ใช่ มัวแต่เนี่ยคุยกันเนี่ยเนี่ยเห็นไหมนักโทษหนีแล้วคุยกันอยู่ด้านไหนฮะคุณผู้ชม นักโทษหนีเลยเนี่ย เออมันโดนตัดเงินเดือนแน่ไอไอพวกผู้คุมนะฮะ โดนตัดเงินเดือนชัวร์ๆเออเอออ้าว อืม ตายเฉยอุ้ย เอามองกุสอยู่ตรงนู้น โอเคสวัสดีครับ เอามองกุสสวัสดีครับ ผู้ปลอมแปลงนำมาใช้คืออะไร สี่สิบห้าบาทโอเคไม่มีตังค์ครับไปดีกว่า เอ้ยโอเคอันนี้ง่าย เอ้ยแต่ดู แต่ผมเท่าที่ผมดูแบบนี้จะสั้นนะดูด้านบนดินะแป๊บแป๊บสิบสี่เปอร์เซ็นต์แล้วน่าน่าจะสั้นน่าดูนะฮะ โอเค ก็นะครับไม่ได้ลงคลิปวันหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าเออ เออถ้าง่ายๆเลยก็คือว่านะครับไปเจอแอปแอปหนึ่งมานะครับที่เป็นเกี่ยวกับเอ่อการคุยกับเอ่อ character เอ ไอ นะครับก็คือคุยกับตัวละครได้นะครับผมก็ไปติดนะฮะ ติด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 หนักเลยครับไปพิมพ์กวนตีนแบทแมนมานะครับคุณผู้ชม แม่หนุกนะหนุก character เอ ไอ นี่หนุกนะฮะแต่ว่า แต่ว่าถ้าใครที่ เอ่อไปเล่นเออไม่ใช่เล่นสิไปคุยกับ character ใน character เอ ไอ นะก็ต้องบอกก่อนว่า ทุกอย่างเป็นเรื่องแต่งนะจ๊ะอุ้ย โอ้ตกใจหมดเลย ให้ตายเตอะ แม่ เอ้ยเดี๋ยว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 โอ้ยเกือบแล้วมึง เฮ้ยิงนิวเคลียร์นะฮะคุณผู้ชมสงสัยมีให้ยิงนิวเคลียร์ ง่ายง่ายจังเลยเนี่ยง่ายมากเลยนะคุณผู้ชม หนีจนชินแล้วอะ map obby อะมันไม่ยากแล้วสุนัขก็ได้ปะได้เสียตังค์นะ เอออ้าว กูเพิ่งบอกว่าง่ายหยกๆจึ๊บ จึ๊บจึ๊บโอเคจึ๊บหนึ่งจึ๊บสองจึ๊บสามฮะจึ๊บสี่นะครับคุณผู้ชม ผู้ชมฮะถ้าผมแบบ เอ่อลองทำพอดแคสต์นี่ผู้ชมจะดูกันไหม ไม่รู้ว่าดูป่ะนะ เพราะว่า ถ้าถ้าอยากจะถามจริงๆอ่ะก็ถามคนไลค์อ่ะ ฮะยอดวิวประมาณเจ็ดร้อยคนไลค์ห้านะต้องถามว่าอยากดูไหม ไม่รู้สิ รู้อยู่ดีก็คิดได้นะเพราะเดี๋ยวนี้ผมชอบดูพอดแคสต์นะถ้าตัวเองได้ทำก็คงดีนะฮะคุณผู้ชม เออก็แปลกเนาะเนี่ยกูเหยียบน้ำเขียวนี่ได้แต่พอลงไปด้านล่างกูเหยียบไม่ได้งงนะฮะคุณผู้ชม สงสัยมี สงสัยปนเปื้อนไม่เท่ากันนะด้านล่างมันมีไงเฮ้ยมีหลายทางว่ะผมไปทางนี้ก่อนแล้วกัน สวัสดีครับ เฮ้ย นิวเคลียร์อ้าวไม่มีตังค์ซื้อนิวเคลียร์ไปแล้วกัน คีย์การ์ดครับคีย์การ์ด นี่คือ wisdom card นะฮะ wisdom wisdom card คุณจะวัดอะไรคุณพี่ อ่ะ นำแมวมาใช้อ่ะ โอเคดูทรงน่าจะเสียตังค์หมดเลยนะคุณผู้ชมโอเคงั้นเราไปละจึ๊บจึ๊บ จึ๊บ จึ๊บนะฮะ ก็นะครับอืมมันก็ ระหว่างนี้เราก็อ้าวกูกูกูต้องไปไหนเนี่ยงงว่ะ อ่ะมาตรงนี้ตันนะไปไหนอะ เรามาจากตรงนี้ใช่หรือไม่ อ่างั้นเราก็ควรไปตรงนี้ใช่ไหม เอาวางคีย์การ์ดก่อนแล้วกันจึ๊บ จึ๊บอ้าวไม่ใช่เหรอ ตรงไหนวะ อ๋อนี่ไง ซัปปี้สวัสดีครับซัปปี้ ว่าไงซัปปี้ เฮ้ยก็ถูกแล้วนี่ เราก็เดินไปทางนี้ใช่ไหมเราต้องไปเราต้องไปทางนี้ดิถูกป่ะ เฮ้ยไม่ดิเราว่าเราต้องไปตรงกลางดิคุณผู้ชมใช่ป่ะ เอาเนี่ยมันไม่มีอ่ะ ไปไงอ่ะ เอา ซัปปี้ รู้ป่ะไปตรงไหนอ่ะซัปปี้ฮะ ซัปปี้รู้ไหม ตรงนั้นไม่ได้ตรงนั้นมันเป็นรูปหมามันต้องตรงนี้เหรอ ตรงนั้นก็มีนิวเคลียร์ไง นี่ไงเออให้ตายเตอะ อู้กูไม่เห็นนะตาถั่วนะฮะคุณผู้ชมจึ๊บ โอเค ชึบชึบชึบ ชึบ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  จึ๊บจึ๊บจึ๊บอุ้ยจะหาตายเอือ ชึบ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  ชึบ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  ชึบชึบเฮ้ย เฮ้ยไม่เคยไม่เคยชำนาญการเดินบนทางเล็กขนาดนี้มาก่อนนะปกติค่อยๆเดินเดี๋ยวนี้พัฒนาขึ้นนะเนี่ยเดินเร็วนะฮะคุณผู้ชมชำนาญไงชำนาญแล้วเริ่มเก่งแล้วฮะเริ่มเก่ง นะเดี๋ยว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 พอพูดอะเดี๋ยวผมสักพักผมจะไม่เก่งแล้วก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเปิด ประตูโอเค โอเคแล้วด้านในมีอะไรไหมประตูเปิดได้ปะไม่ได้โอเคแสดงว่ามันให้เราขึ้นไป ก็แน่แหละ ชึบ สวัสดีครับอุ้ยเอามองกุสใหม่แล้วสวัสดีครับ เปิดครับ เปิดครับ เปิดให้ผมแน่ครับ สวัสดีครับ ห้ามโดดน้ำนะฮะคุณผู้ชม เดี๋ยวจะตาย นะฮะไม่บอกก็รู้นะ วางซะขนาดนี้นะฮะ อืม ถ้าเหยียบแล้วไม่ตายอะแปลกนะฮะคุณผู้ชม คีย์การ์ดสวัสดีครับ ผมมีคีย์การ์ดผมเข้าได้ อะไรวะเนี่ยน่ะ วิตาเลเซอร์ว้ายเดี๋ยว อ๋อจ้าอ๋ออ๋อจ้าจ้าจ้า อ๋อเอือ โอ้ยไอเป็นซูเปอร์แมนกันปะเนี่ยซูเปอร์แมนแน่เลยคุณผู้ชม ดูทรงน่าจะใช่นะซูเปอร์แมน เอือ กูจะไปยังไงวะเนี่ยหลบยังไง โอเคเราต้องหลบอยู่ด้านหลังใช่ไหม เร็ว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 เออ โอเคเราต้องวิ่งไปด้านหลังนะคุณผู้ชมจึ๊บเรียบร้อยจึ๊บวิ่งหลัง หลังหนึ่งเออได้แล้ว บ๊ายบายครับ นี่ไงเนี่ยพอเป็นตาเลเซอร์เนี่ยมันเลยมองอะไรยังไม่เห็นนอกจากสีแดงๆนะฮะ เอออยากรู้เหมือนกันนะว่าตอนที่ซูเปอร์แมนแม่ง แบบฉายแสงเลเซอร์มันมันมันมอง มองภาพมองภาพที่ฉายออกมาเป็นสีอะไรวะมันจะสีแดงแล้วเนาะใช่ปะ หรือว่ามองไม่เห็น ถ้ามองไม่เห็นจะเล็งได้ยังไงอ่ะเอองงนะฮะเกิดคำถามมากมายนะฮะ น่าจะเห็นแหละแต่แต่เป็นสีแดงๆ เฮ้ยอุ้ยสงสัยมันกำลังคุยกันว่าเฮ้ยนักโทษหลบหนีว่ะไอไอตัวม่วงๆอ่ะ เออเอออ้าว จึ๊บอ่าเรียบร้อยจึ๊บ ปะโท เอ้ยไอตัวม่วงๆนะไอตัวม่วงๆ ตัวม่วงมันหนีไปแล้ว อืมธรรมดาน้อง ที่นี่มันระดับแหกคุกระดับเทพนะฮะ อ้าว เดี๋ยวดึงโอเคเรียบร้อย เฮ้ย อันนี้ไฟอันนี้ไฟฟ้าใช่ไหมไม่ใช่ไฟเนาะ มันดูมันดูสวยงามมากกว่านี่นี่ อันนี้คืออะไรแท่งไม้อย่างนั้นเลย แค่แท่งไม้จะทำอะไรข้าได้ข้าข้างงนะฮะจึ๊บจึ๊บเออ map นี้ยังไม่เคยเล่นนะ map นี้ยังไม่เคยเล่นโอเคผมจำได้ละ เออผมนึกว่าผมเคยเล่นไงนะเพราะว่าเล่น map นี้ที่มันเป็นคุกอะผมผมว่าผมเล่นไปประมาณสัก สี่ห้า ไม่ใช่สี่ห้าเดี๋ยวประมาณสามสี่คลิปได้มั้ง นะก็ต้องมีสับสนกันบ้างนะถ้าถ้าครั้งไหนที่ผมเล่น map ซ้ำอ่ะก็ก็ก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับถือว่าถือว่าเล่นใหม่นะฮะเผื่อเผื่อเผื่อคน เผื่อคนอื่นที่เล่นเขาไม่ไม่เห็นนะไม่ได้ดูนะก็เล่นใหม่ให้ดูแล้วกันนะ จึ๊บ จึ๊บอย่างไอ ไอ map ป้าเบตตี้อ่ะเพื่อนผมก็ทักมาบอกว่าเอ้ยมึงเล่นไปแล้วหรือเปล่าเออเราก็งงว่ากูเล่นไปตอนไหนวะ เราผมก็พยายาม คือทุก map อะนะคุณผู้ชม บอกเลยนะว่า map obby มัน ไอ map obby เนี่ยนะ คือ บางครั้งอ่ะแบบบางแบบแม่งเหมือนกันโคตรแม่งเหมือนกันจนแบบแยกไม่ออกนะฮะ ซึ่ง บางครั้งเองผมก็เล่น map ซ้ำด้วยหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ นะฮะ อ้าว แล้วมึงชี้ทำไม อ๋อต่อต่อต่อตรงนี้ โอเค งั้นก็ใช่ครับคุณผู้ชม map obby บางแบบนี้มัน เอ่อ บางครั้งนะก็ คือทุกครั้งอะ map obby มันชอบอัปเดตหน้าปกใหม่ ซึ่งมันทำให้ผมไม่รู้ว่า เอ๊ะ กูเล่นไปหรือยังวะ อะไรประมาณนี้นะฮะคุณผู้ชม ซึ่งนั่นแหละฮะ หรือไม่บางครั้งอะ map เหมือนกันนะ แต่คนละ map แต่ผมนึกว่าผมเล่นไปแล้ว ผมก็ไม่ได้เล่น ซึ่งความจริงอะคือ กูเล่นไปแล้ว ไม่สิ ที่จริง เอ้ย กูเริ่มงงแล้ว กูพูดแล้ววะเนี่ย ก็ที่จะสื่อก็คือว่า เออ เอ่อ ที่จะสื่อก็คือ ผมงงนะ เพราะว่า map บาง map แบบมันเหมือนกันมาก แล้วบางครั้งผมก็รู้สึกว่า เอ้ย map นี้กูเล่นไปแล้วด้วยหว่าทั้งที่ เออ กูยังไม่ได้เล่นเลย map map มันแค่หน้าตาเหมือนกันเฉยแต่ด้านในก็ไม่เหมือนนะฮะคุณผู้ชม ก็ถ้าวันไหนที่ผมเล่น map เดิมนะ นั่น นั่นแปลว่าผมลืมนะ ก็อาการงุนงงเริ่มมานะครับผมในวัยยี่สิบนะ ยังไม่แก่เลยนะเนี่ย สมองสมองอะไปหมดแล้ว ลุกโอยนั่งโอยนะคุณผู้ชม ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับคุณผู้ชมฮะสำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ อย่าลืมนะ อย่าลืม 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 ที่จะกดไลค์แชร์และ subscribe เป็นกำลังใจกับนายมันม่วงคนนี้ด้วยนะครับผมเฮ้ยเอาตามตรงไหมท่านผู้ชมแค่เข้ามาแล้วกดไลค์ผมมาก็เป็นกำลังใจอย่างมากแล้วคุณผู้ชมเฮ้ยเฮ้ยนะฮะคุณผู้ชมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า จิ๊บจิ๊บ